สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะทุเรียน อีกหนึ่งสายพันธุ์ อันนี้เป็นพันธุ์แปลก แล้วเราก็จะแนะนำลูกค้าไว้ตลอดว่าไม่น่าจะอร่อย เพราะว่ามันเป็นแค่ทุเรียนป่าของทางอินโดนีเซียคือแดงอินโด แต่ว่า หลายเสียงและบอกแล้วว่าเนื้อไม่แดง ไม่แดงเหมือนที่เราคาดไว้ ตัวนี้เซอร์ไพรส์มาก เนื้อมันไม่ได้แดงเหมือนอย่างที่เรา ฝันกันไว้ แต่ว่า โดยความรู้สึกส่วนตัวที่บอกลูกค้าไปประจำคือ คิดว่าคงไม่อร่อย พี่บิ๊ก ปิดเพลงหน่อยค่ะ อุ้ยแต่ไม่แดงนะ แต่ว่าส้มเลยนะ เนี่ย โอ้โหเนื้อแบบส้มเลยค่ะ ส้มเลยในโทรศัพท์อาจจะจืดกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าสีสวยค่ะ เดี๋ยวนะ จัดเรียงให้ดีๆก่อน ให้มันอยู่ด้วยกันก่อนนะ สีสวยอ่ะสีสวย สีสวยมาก ชึบ
ไม่เห็นหรอกสงสัยพ่อเอาไป
เนื้อแห้งค่ะ แห้ง เนี่ย แห้งมาก ถูกไหมอ่ะ โอ้ย
ไปเย็นไปลูก
เดี๋ยวนะ โอ้ย มันเอาออกคนละฟากไง มันก็เลยแบบงงๆนะแป๊บนึง
ลงมา
สวย นี่
ไปเร็ว
เขาจะออกแบบสีส้มเลยนะคะ แต่ไม่ได้สีแดงเหมือนสีแดงเหมือนที่เราวาดเอาไว้
เพลงชื่อว่าเพลงสีตาหง
ไม่มีกลิ่นเลย อันนี้สุกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อแห้ง แห้งมาก ไม่มีกลิ่นเลย ลูกหนึ่งประมาณ1 กิโลค่ะ ลูกนี้ โอ้โห ความเหนียว เหนียว เนื้อเป็น เดี๋ยวนะ หวาน หวานไม่มาก มันอะ ความมันเยอะ ที่แน่ๆมันไม่มีกลิ่น เนี่ย ดมยังไงก็ไม่มีแต่มันงอมแล้วนะคะแต่ว่ามัน ไม่เละ ไม่เละเลยเนื้อเหนียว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 แล้วก็แบบ แห้งอ่ะเนื้อแห้งมากเลย
นี่
เม็ดเขาแค่เนี้ย
อะต่อให้หน่อย
เนื้อไม่ค่อยหนานะคะ
วางเยียที่ไม้
อร่อย ก็อร่อยอ่ะมันเพราะว่าถ้าคนไม่ชอบทุเรียนหวานจัดมากๆอ่ะ จะอร่อยค่ะอร่อย
เอาเบาแล้วไงเบา เบาแล้ว
แต่ไม่มีสีแดงเหมือนที่เราคิดกันไว้นะคะจะเป็นสีส้มเลย
นี่ เป็น
ไม่มีกลิ่นไอชอบตรงที่ไม่มีกลิ่นเนี่ยที่ตั้งแต่ชิมมาที่ไม่เหมือนชาวบ้านคือสีจะเข้มข้น เม็ดน่ารัก แล้วก็เหนียวแห้งเนื้อแห้งมากๆก็ มัน มีความหวานอยู่นิดนึง ก็อร่อยอีกแบบค่ะ กินแบบไม่เบื่อ อร่อย อร่อยนะอร่อย มีความรู้สึกตัวเองแบบถ้าคนไม่ชอบทุเรียนรสหวานมากอ่ะ ตัวนี้ก็อร่อยอยู่ ก็แบบ อันนี้คือเป็นแดงอินโดนะคะแต่ว่าคือไม่ได้สีไม่ได้อย่างที่เราคิดกันไว้เลย สีผิวสีเปลือก สุกจะสีเหลืองมาก อันนี้รีวิวให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ ครั้งแรกนะคะออกลูกแล้วอันนี้คือออกลูกปีแรก แล้วสีแบบเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะว่าเราคิดว่าจะเป็นสีแดงเหมือนในรูปแต่ไม่ใช่ แต่รสชาติโอเคค่ะได้หวานไม่มากไม่หวานน้อยมาก เหนียว เส้นใยแทบไม่มี แล้วก็ มีความมันอ่ะมันก็อร่อยแบบมันๆนะเหมือนอะไรนะ เหมือนอะโวคาโดอะไรประมาณนั้นอะความมันของเขาอะ โอเคงั้น ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ